กว้างกว่าไม่เท่าไหร่หรอก จับเขาเลอะอีกแล้วเปลี่ยนไหมล่ะ
อ้าวงานเข้าแล้วครับ
ได้กลับบ้านไหมเนี่ย
เสร็จเองแล้ว
เออ
ไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วโอเค
ดูไม่ตรงอีกแล้ว
ผมดูแป๊บนึงเมื่อกี้อยู่ผมว่ารู้ไม่ตรงนะ
เป็นไร
ดูมันไม่ตรง
โอ้
ความยาว
ไม่ได้เอาตัวอย่างไปเหรอ
ระยะระยะเอาไประยะความยาวมันตรงแต่ความกว้างเนี่ยมันไม่ตรง
อื
อ้า
ม
ว
อืมนี่พอตรงนี้มาตรงนี่ตรงนี้เหลื่อมแล้ว
เรียบร้อย อืม
กลายเป็นสั้นไปอีกอันเดิมยาวกว่าอันนี้สั้น
ไปแล้ววะ
ไปตะวุฒไปเอานี้เอาอันนี้ไปทาบ
ไปแล้วเนอะขยับรถแล้ว
ไปที่ไหนนี่
หลานทรายที่เดิมเขามาเลย
บุญสิริ
พอดีพรุ่งนี้เลย
กลับเช้าพอดีเลยไปถึงบ้านแล้ว
โอ้อันนี้มันคู่หลังไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะไปบอกดินด่วน
มันเขียน R เนี่ยน่าจะเป็นคู่หลังว่ะ
เขาจะเชื่อไหมเดี๋ยว ให้พี่เก่ง
อุ้ย
เดี๋ยวจะไปบอกเขาเขาจะเชื่อไหม
นี่ ไปเปลี่ยนทำไมไปตรงลูก
เอาไปไหนล่ะ ดินด่วน มานี่มีข่าวดีจะบอก ข่าวดีจะบอก
ร้านเปิดที่บ่าย
ไม่ตรงรูอ่ะ ไม่ตรงจริงบอก
<laughs>
ว่าทำไมให้น้ำเสร็จน้ำมัน
เอาไปแล้วไม่ตรงบอก
อ๋อเนี่ยไปคืนก่อน
อาจจะต้องเดินทางอีกรอบนึงอ่ะ งานเข้าแล้วครับดินด่วน
เนี่ยไปคืนเลย
ไปจอดีกว่าพี่
เจาะเลย เจาะเลย
เจาะเลยป่ะ
เจาะเลย
เอ้า
เจาะไหม
โอ้จานชายก็มา
โอ้ไปคืนก็เถอะ
ฮะ
ไปคืน
เอ้าคิดว่ากลับบ้านแล้ว
เอ้า ยังกลับอะไรง่ายเถอะ
จน
เอา ร้านเปิดนี่
นี่เราประเสริฐ
เนี่ยนะ
ครับนี่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว
โอ้ ยอดเลยเหรอ ไอไอไอนั้นเสียมิมเด็กเชื่อมนี่
เจาะ เจาะใหม่อีกแล้ว
โอ้มันละ
นั่นแหละ
เจาะใหม่มันยากว่ะดิ
มันไม่มีอ่ะนี่ผมเทียบได้ใกล้ที่สุดแล้วเนี่ย
อยู่ไหมนี่ รับประกันไหม
ผมก็ถามอยู่ว่ามันตรงไหม
อืม
มันก็มีแค่นี้เลยพี่
มันกว้างกว่าด้วย
นั่นแหละมันจะใส่ได้ไหม
มันกว้างกว่าไอ้เดียเจียขอบออกอะนะ
อืม
เจียขอบออกเนี่ย ถ้าไม่เจียขอบเนี่ยโอ้ยล้นทะลักเลย
ทะลักเลยใช่ไหม
เจาะรู
เจาะเลยบ่เจาะนู่นนะ
นี่ได้อะไรนี่ นี่
ล้นบอก
ล้นดิที่ดันเกยไปนู่นน่ะเห็นไหม
ล้น
นี่ขอบที่มันใช้งานอยู่นี่ พอพอเราใส่ไปใหม่นะนี่มันมันจะขี่ขอบนี่
เจียได้ เจียออกได้ไหม
มันจะขี่ขอบนี่เลย
ฮะ เจียออก
เดี๋ยวได้
อืม เพราะว่ามันไม่มีแล้ว ที่ที่ละหารทรายก็ไม่มี
อืม
ที่ประเสริฐนี่ก็ได้มาแค่นี้แหละ
อ๋อหมดกันนี้
ใช่เทียบจน เทียบจนได้เหรอเนี่ย
เอาละ เอาอีกแล้ว
อ่ะงานดัดแปลงอีกแล้ว
อืม
ดัดแปลงเนี่ย
ดัดแปลง
แปรงฟันยังง่ายกว่าดัดแปลง
อืม
เออ
ดัดแปลงบ่ เอาแปลงมาดัด
ตัดลง
เจาะไง เนี่ยไอ้ไอ้ลูกเนี่ยมันแคบไม่เท่าไหร่พอหลังๆมานี่มันเริ่มเบี่ยงเริ่มหนีรูเลยเนี่ย เนี่ย
อืม
แต่ตอนตรงนี้ตรงอยู่เอา เทียบ
ลองดูดิ
หลุม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคานเลยไหม
ใช่ไหมเป็นดุม
เปลี่ยนดุมเลยได้พระเบรก
โอ้โหเจ็บเลย
อืม
ลองใส่ทุกอันดูดิ
นี่
ใส่ไม่ได้
นี่อันนี้ก็หนีเลย อันนี้ก็เหลือบนี่นี่นี่เหลือบเลยนี่อันนี้หายรูไปเลยนี่
ไม่ตรงไหนที่ เอา
ย้ายผมจ่อไง
เออ
โอ้เละเลยนะเละเทะเลยอะจ่อ
นั่นเลย เจาะไม่ได้ดอก
แล้วแล้วแล้วถ้าเราเหลื่อมครึ่งนึงอย่างเงี้ยเราจะไปเจาะเหล็กมันก็ย้ำรีเวทก็ไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรพี่พรุ่งนี้ อันนี้เอาไปคืนเขา
อืม
พี่ไปเอาหาที่นารองมา
นางรองก็น่าจะไม่มีมั้ง
ล่อ ล่อมันทั้งฝักเลย
เอามาทั้งหมดเลยอ่ะ
เนี่ย มาทั้งโค้งเนี่ย
ทั้งฝัก
ทั้งเหล็กทั้งอะไรมาเลยอ่ะ
มือสองก็ได้เอามาเลย
อืม
ไปหาเชียงกงดีกว่ามั้งเนาะ
อืม
พี่เก่งแกมีเวลาอยู่นี่หกเดือน
หกเดือน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องรีบ
โอ้โห
แปลว่าทำพาส
เดี๋ยวไปคืนเขาก็ได้
ไอตีพาสปอร์ตหกเดือนเลยบอก
คู่
ครับ
อืม
คู่แข่งช่างบอยไง
โอ้ก็แกจะกระเด้งหัวลอกกี้ผมอ่ะหกเดือน
ช่างบอยช่างบอยช่างบอยก็ทำหกวันผมขอหกเดือนพอ
อืม
หกเดือนเลย
เอาหกเดือน
โอ้ไม่เป็นไรตีพาสปอร์ตตก
นี่เก่ง
มาหกเดือน
ช่างเก่งเก่งกระดอน
เก่งกระดอน
ไม่เอาครับ
กระเด้งนะ
ต้องไปซื้อใหม่
เก่งกระดอน
มันจะไปมันจะไปซ้ำกับคำกับไอ้เขมรคำไหนเปล่าวะกระดอนเนี่ย
เอ้าตีบูทออกแล้วบ่เรา
ฮะเกือบเกือบซ้
เข้าไหมล่ะมันเข้ากันไหม
น็อตก็ยาวแล้วนั่นน็อต
น็อตยาวไม่เป็นไร
มันยาวเกินเลย
น็อตเอาไปเปลี่ยน
พี่
เอาไปเปลี่ยน
ไม่ไม่เป็นไรยาวมันดีแล้ว
ลองวัดดูว่ายาวจน
ยาวเกินเลย
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่
ฮะ
ยาวเกิน
ถ้าไม่อย่างนั้นนะสิวุฒิมันก็ต้องรอให้ร้านประเสริฐพรุ่งนี้เขาทำให้
ไม่ยาวเกิน
ตัวเมีย
อืม
ไหนทำยังไง
ก็เขาก็คงนั่นได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะถ้ามันเหลื่อมมันกันขนาดนี้
อ๋อพี่เอาใส่นี่ อ๋อพี่พูดใจเข้าใจใส่
ำปกติเขาย่ำเลยดิ
มี มี มีแต่เจาะแหวกไง
ฮะ
แต่ถ้าย้ำเลยแล้วมันตรงรูมก็
แต่ว่า
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไร
ดี
ปกติเขาก็รับย้ำไม่ใช่ป่ะเสร็จอะ
พี่
ย้ำอยู่
นะแต่เขาก็ใช้สว่านเจาะแหวกเอาเลยไง
อืม
แหวกแหวกแหวกแบบรูแบบเละเทะ
อืม
ตรงไหนไม่ตรงกับแหวกตรงนั้นอ่ะ
อืม
นั่นแหละเรื่องเรื่อง
ไม่เวลามันจะมันจะแน่นไหมล่ะ
ดูฟ้าร้อง
มันไอ้แน่นนะมันแน่น
เพราะว่ารูมันบานแล้วเนาะ
หวาน มันไม่สวยอะมันไม่สวยเหมือนเดิม
อืม
อู้
โว้เสียงฟ้าร้องบอก
เอาแหวกเอาแหวก
มันร้องลาหรือร้องแบบไหนอ่ะ
คือเราก็ต้องมาเสียเวลานั่งแหวกอ่ะ
ร้องจะท่วมแล้ว
เนี่ยสมมติเรา
ไอ
มันไม่ได้ท่วมเลยปีนี้บ้านเราอะ
เล็งใช่ไหม
ผิดด้านไหม
ใช่ไหมใช่มันจะท่วมนี่แหละ
ไม่ ไม่ผิด
โอ้ยข้าวคน
กลับแล้วกลับมันก็เหมือนกัน
แล้วกลับก็เหมือนกันหรอครับ
ที่ยังไม่ได้เกี่ยวเนาะถ้าตกมาแล้วท่วมเนาะ
กลับก็เหมือนกัน เนี่ย
บ้านเราเนี่ยยังไม่ท่วมเลยนะ
สมมติครึ่งรูเงี้ย
นั่นแหละ
เราก็ต้องแหวกแหวกหมดเลย
เออท่วมบ้านพี่ชายหน่อ้ย
โอ ยท่วมบ้านนู่นก็
เนี่ยพอตรงนี้มันตรงตรงปุ๊บเนี่ยมันหนีเลยนะ
ไอ้ประคนชัยอยู่ไม่ได้แล้ว
อ่าหนีพออันนี้ก็เกือบตรง
<laughs>
พอเราจะแหวกปุ๊บเราต้องแหวกมันนี่มานี่
ห้วยเสียวนี่
เพื่อจะให้หัวหมุดมันเข้าได้
เป็นทะเลน้ำเลยเหรอ
มันก็จะเละเทะเลยไงมันก็จะน่าแบบน่าเกลียด
อืม
ซ้ายมั่งขวามั่งอะไรเงี้ย แต่ไม่เหมือนล้อหลังเลย
อืม
ล้อหลังตีโป้โป้โป้เลยตอนนั้นผมเปลี่ยนสองข้างเลยกับไอ้บอย
มันมันตรงไงเนาะ ตรงรุ่น
คือร้านร้านประเสริฐนี่แหละ
อันนี้มันไม่ตรงรุ่น
นั่งตีกันอยู่ไงข้างหลัง สองข้าง
เราเอาที่ได้ได้ไหมล่ะ
หึ
เอาแค่ที่ได้
ยังไงเอาแค่ที่ได้
โอ้ เอาเฉพาะเอาเฉพาะรูที่ได้อะ
เอาแค่รูที่ได้รูสองรูเงี้ย
โอ้เคยอยู่ดอกเนาะ
มันจะอยู่ไหมหรอ มันอยู่ไหมหรอ
เออขนาดแต่ตีมาทุกรูยังจะไม่อยู่เนาะ
นี่
เนี่ย
นั่นน่ะ
เวลาเบรกไปเนาะ
เวลาแหวกผมก็ต้องแหวกทั้งสองข้างเงี้ยหรือว่าถ้าเอาแค่ข้างเดียวเนี่ยก็คือเรียบข้างนี้ที่เหลือมันปาดทิ้ง
นั่นน่ะ
อืม
เกียร์ปาดทิ้ง เนี่ยแล้วก็ต้องเอาสว่านมานั่งแหวกเนี่ยแหวกออกไป เนี่ยแหวกมาทางนี้อีกเนี่ยนะเพราะว่ารูมันไม่ตรงเลยสักรูแต่ตรงนี้ก็แหวกออกอีก
สายแหวก
เคียงใดอ่ะ
ไปหาลองหาดูก่อนดีกว่า
เครียดเครียด ด่วนเครียดเลย
หาที่ไหนล่ะทีนี้
ก็ที่เมืองเข้าเมือง
เดี๋ยวไปรูปไอ้โคนชัย
อืมไปเป็นคนใช้ไม่มีไปเมืองเลย
มันมันไม่ใช่อันนี้มันเป็นคานิโน่เลย
มันเสียดายกว่าเรามาทำอันนี้เลย ถ้าแหวกไปแล้วมันเสียไปเลยนะนี่
อืม
ไม่แหวกอันนี้
แหวกนั่นนะอ๋อ
แหวกผ้าเบรก
แหวกนี้แหวกผ้า
ใช่ไหม
เอาสิสว่านแหวกเนี่ยแต่ทีเนี้ยมันจะซ้ายมั่งขวามั่งบนมั่งล่างมั่ง
เสียเวลา
อ๋อ
เนี่ย ทำไม่งั้นก็หามาเป็นกงทั้งฝัก อันนี้ก็เอาไปคืนเขา มันไม่ครบกับชาวบ้าน
แต่ถ้าแหวกแล้วคืนไม่ได้เนี่ยทีนี้
ใช่ มันมันแหวกแล้วมันก็ต้องไปให้สุดอ่ะ
อืม
<laughs>
ใส่แล้วไม่รู้นะหลุดไม่หลุดอ่ะ
แหวกเยอะไหมพี่แหวกกี่รูนี่
ทั้งหมด
โอ้ ทั้งบางเลยมั้งนะ
ทั้งหมดเลยตรงอยู่แค่รูเดียวรูแรกที่เราจะใส่ เนี่ยเราเปิดได้สองรูอ่ะเนี่ยสองรูนอกนั้นเพี้ยนมาเลย เนี่ยได้สองรู
เอ๊ะหายากว่ะ
เนาะ
มันเป็นนอกเลย
มัน มันเป็นตัวไหนนอกวะ
อืม
อ๋อ
คานมันเป็นคาน
แต่ของผมไม่ไม่ยากนะประเสริฐมีเลยนะ นอกเหมือนกันแต่มีเลย
เออทำไมเอาแล้วทำไมมัน
ของ
นี่หมายเรียกมาจากศาลมาหาดินด่วนนี่
โอ้งานเข้าอีกแล้ว
บอกว่ารวยผิดปกติ
งานบุญ งานบุญอีก
ใช่ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ต้องมาเขาเรียกอะไรนะไอ้
ไม่ใช่
สตงตรวจสอบเลยใช่ไหม สรรพากร
มิดมิดมิดส่งมาให้
สรรพากรไม่ใช่สตง
ส่งมาให้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้
นี่อ่ะโอเคครับผม
ส่งมาให้ทำประกันอะไร
เรานี่เสียบได้ไหม
สวัสดีครับ
แล้วส่งมาให้ที่ไหนนี่
รวมไหมเหรอ
ได้สามรู
เยอะอยู่